เพราะชอบถึงอยากมารีวิวให้ได้ชมกันกับคันนี้นะครับ ตัวของ ventury 3.0 ตัว V ปี 2018 นะ ผมมองรถคันนี้เป็นรถครอบครัวคันหนึ่งเลยคุณผู้ชม เพราะบางที 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งนะขับบางทีไปมันก็ต้องมีเบียดมีอะไรกันบ้างนะ แต่นี่นั่งสบายนะครับผมแล้วก็เป็นรถที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะ มองกี่รอบกี่อะไรยังไงก็สวยว่ะนะครับผมกับรถตู้ที่มีสเปคของประตูสไลด์ 2 ฝั่งนะครับมากับแบรนด์หลักอย่าง Toyota นะครับหน้าตาเขาก็สวยนะ ตัวนี้เป็น 3.0V ตัวท็อปนะครับไฟเฟยก็ได้ตัวของไฟลูกแก้วมาแล้วก็ชุด part แต่งให้รอบคันเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับในตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือได้เป็นประตู 2 ข้างนะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะปลดล็อกปิดล็อกได้เลย แล้วก็ตัวของกุญแจนะครับก็เป็นตัวของปุ่มสตาร์ทที่คุณจะสามารถกดหรือสแกนหน้าก็ได้นะในการปลดล็อกอ่ะทำได้จริงๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ดู นี่เห็นป่ะรถล็อกแล้วไม่จริงนะผมกดปุ่มนะนี่เอานะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในแล้วก็ไปชมของตัวด้านหลังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันครับป่ะ
Wow.
มาเข้ามาด้านในนะครับเบาะคู่หน้านี้นะก็สามารถหมุนได้180องศาหันหน้าเข้าหากันได้นะครับผมสวยๆเลยนะแล้วก็เป็นเบาะตัวของเบาะหนังสีดำนะครับผมสวยสะอาดพร้อมใช้งานผมบอกได้เลยครับส่วนของในด้านท้ายนะครับสามารถพับแยกได้นะครับแล้วก็แขวน2ฝั่งนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้โอ้โหเห็นไหมได้ถึงความอเนกประสงค์นะครับผมได้รถสวยมีเสน่ห์แบบนี้สวยจริงๆนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับตัวเคาน์เตอร์ที่ของทางโตโต้คาร์เราเพิ่มให้เรา add on ให้เลยในตัวนี้นะครับสวยนะเคาน์เตอร์นี้คุณสามารถวางของได้วางน้ำวางอะไรจิปาถะได้หมดเลยครับ USB มีช่องให้เสียบเพิ่มให้อีกอันนี้เดินทางไม่ได้แล้วนะครับมือถือใครใช้มันต้องมีเสียบ USB ตลอดเวลานะครับคนเราต้องมีการสื่อสารนะตลอดเลยแล้วก็ส่วนของด้านหน้าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงก็ขับง่ายขึ้นผู้ชายก็ขับได้ผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยคันนี้มันอเนกประสงค์จริงว่ะมันเหมาะใช้สำหรับในครอบครัวหรือใครจะไปใช้เดินทางใช้เพิ่มรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าว่าสเปคแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆจากอดีตหลักล้านอ่ะเนี่ยปิดประตูไฟฟ้าโชว์น่ะแก๊ก ราคาคันนี้ครับอยู่ที่ 789,000 บาทครับน่าใช้น่าเล่นอีก 1 รุ่นอีก 1 คันเลยนะฝากด้วยนะถ้าครอบครัวไหนหารถใช้งานนะครับเอ้ยมองกันทีไปกัน 2-3 คันบางทีมันอาจจะไม่สนุกนะเดินทางกันทั้งทีไปแบบครอบครัวน่าเล่นนะครับผมแล้วได้เรื่องของความสะดวกสบายได้ความเป็นตัวท็อปด้วยรถก็สวยมีเสน่ห์แบบนี้ทักมาเลยครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ที่โตโต้คาร์ครับสอบถามได้เลยนะ